บุ้ม
แล้วจะบอกว่าไม่รู้เหมือนกันครับทำไมแต่งได้อีกเท่าไหร่ บวกห้าสิบเลย เฮ้ยแต่ว่าตอนตอนตอนนี้ลดลดไปเกือบแบบ
ไอ โอ้โห
Autonomy is an illusion.
หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้มจากค่าย Riot ทั้ง Wild Rift League of Legends Valorant หรือเกมชั้นนำมากมาย วันนี้ผมขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop กับการเติมเงินด้วยระบบ Official แอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจแอดไลน์ได้ที่ richmanshop อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตาม สี่แสน คนขึ้นไป หรือเติมบนเว็บไซต์ง่ายๆที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม กดได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูกและ ไอ จี Richman Shop นะครับ วิธีการเติมก็ง่ายแสนง่าย เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ เลือกเกมที่อยากเติม กรอก Riot ไอ ดี ให้เรียบร้อย เลือกแพ็กเกจที่ต้องการ และจ่ายเงินได้ทันที สะดวกสบายทั้งการโอนธนาคาร บัตรเครดิต หรือ True Money เพียงเท่านี้ก็เติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติม ตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ
พี่ว่าผมควรเอาเอาไงกับเรื่องคบใครดี ผมไม่ได้สับสนแต่ใจอยากมีโอกาสคบผู้หญิงบ้างเพราะที่ผ่านมาไปเจอแต่ทางมิตรซะส่วนใหญ่ ดูให้ดีครับ ระหว่างความรักกับ มิจฉาชีพ เผาแม่งด้วย มีผู้หญิงในห้องพี่หายไปไหนละผีผู้หญิง มีผีผู้หญิงด้วยเหรอ อยู่ข้างหลังคนเนี้ยมองไม่เห็นเหรอเออเอางั้นไหมล่ะ ทุกคนครับดูช็อตนี้ดีเนี่ยครับ วู้ฮู้ เย่ อ้า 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 เฮียติดไฟ เพราะถ้าเกิดว่าเล่นคอมโปกได้คือจะโกงมาก สวย เดินแก๊งโหดๆตึงๆ เดินแก๊งแบบโหดๆโคตรอันตรายระวังนะตรงนี้นะระวังเนี้ย เดินแก๊งแบบโคตรโหดโคตรโอ้ชิต ต้องยอมต้องยอม เป็นน้องที่น่ารักนะครับผม ล่าสุด in love ด้วยสัตว์ หมันไส้ ไฟเผาแม่ง หงุดหงิด triple kill เลยเหรอ เออได้ข่าวว่าเล่นขาแล้วแบบ <laughs> ไฟดับไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
จริงๆอ่ะคือคือเขาแจ้งนานแล้วแหละ เขา คือเขาแจ้งแบบตั้งแต่ อ่าตั้งแต่ก่อนหน้าเนี้ยครับว่าแบบมันจะดับตั้งแต่เก้าโมงถึงบ่ายโมงแต่ผมลืม
รู้เรื่องเลยทีนี้
เราก็เดินตึงๆไงเดินตึงๆสวัสดีสวัสดีคุณทารอนนะครับสวัสดีครับ
ปริมณฑลละสิ คิดมาก
ประสบปัญหาปิงขึ้นเหรออ๋อไม่ใช่เพราะว่าคุณคุณแฟนอยู่อยู่นู่นนี่นะ
ใช่คือปกติอะถ้าถ้าเล่นอะเล่นกั้บแฟนเงี้ย
โอ ย
จะเป็นแฟนที่ปิงขึ้น
อ่า
คิดมากเล่นไปเถอะ
แต่รอบเนี้ยปิงขึ้นเอง
พี่ไม่ซีเรียสหรอกก็รู้อยู่
เออ เออชื่อยาวขนาดนี้มันจะมันจะไม่มีด้วยไงเออใช่ไหม
บึ้ม
แย่ว่ะพี่เจมส์เมื่อกี้เนี้ยอะไรอะ
ระวังเจส
บึ้ม
ทีเดียวหายเลยอะ
อืม คุณบูมเมอร์ถามว่า Void Spirit เป็นไงพี่เก่งไหม Void Spirit
บึ้ม
เออแต่ว่าจะว่าไปแล้วหลายคนเนี่ย
ตาย
โอ้ย
คิดว่า Syndra เกี่ยวเกี่ยวข้องกับ Void ใช่ไหม เออผมผมแบบทำคลิปแล้วก็มีมีคนมา มามาบอกอะไรเงี้ย มันก็คล้ายๆแหละเพราะว่าพลังนางสีม่วงอะ ปกติมันจะ มันจะไม่ใช่แนวนั้นนะปกปกติคือแบบการการแชร์การแชร์กันมากกว่า
อือฮึ
สังคมช่องผมมันมันมันดี
อืม positive เนาะ
ใช่เวลาเวลาที่แบบ อ่าจะมีใครมาแก้ข้อมูลไหนเขาก็จะบอกว่านู่นนี่นั่นน่ะแล้วก็มีแบบแหล่งอ้างอิงมาให้เลย ดีมากเลย
อย่าเยอะกูอย่าเยอะกู
อุ้ยเฮียรอด ผมไม่ได้เป็นคนดึงมานะ
อ้าวอ้าวกูเองแหละกูคิดเองโทษ
อ้าว
ความจำสั้น
แสดงว่ามีมีแกนนะ
บึ้มโอ้โห
โอ้เซ็ตเซ็ตเซ็ต
ดังเออเมื่อกี้เมื่อกี้นั่งดังเออเลยอ่ะกายเห็นปะ
พี่ออก character ยังอะปกติเจเจ
เดี๋ยวจะออกเดี๋ยวจะออกเดี๋ยวไป
เจสาย จะตายแล้วออกออกแล้วโหด
โอ้ย
เขาแฟด
อยู่ใน
เอาจริงๆ
เหรอเขาแฟดเหรอ
จะเข้าเลยอ๋อออกเลยไม่เข้า
เจใน เจในไฟกับ
บึ้มโอ้
พี ซี เนี่ยเหมือนเหมือนกันเลย
ฮะ โคตรเหี้ย
โอ้โอ้
เอาจริงๆอ่ะมันเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ broken มากๆอะ พอๆแกงแพงเลย
อ่าแกงแพงที่มี item ของตัวเองแต่ไม่ออกอะนะ
ใช่ครับ ไปออกจุดตายแล้วก็ถังทีหนึ่งสามพันสี่พันนะ <chuckles> ผมไม่เข้าใจอ่ะคือ คือผมผมขอเล่าประสบการณ์
คือเราจะ
Gangplank ที่ผมเจอนะ คือเวลาผมเล่น Gangplank อะโอกาสคีสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะมันจะไม่ค่อยออกโอกาสคีแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ค่อยออกผมไปเจอ Gangplank ฝั่งนู้นนะโอโอกาสคีห้าเปอร์เซ็นต์แม่งออกสามครั้งติดอะผมไม่เข้าใจ <chuckles>
เขาเขาจะซ้อมอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
เฮ้ยป่ามังกรเพื่อน
ต้องมีซ้อมแล้ว
อะไร
อยู่โคก
เขาจะซ้อม
ของป่า
หอมครับอยู่
อาทิตย์ละ
เราวะ
โคกอะไรเนี่ย
หนึ่งครั้ง
โอ้ฮะอาทิตย์ละหนึ่งครั้งเลยเหรอครับ
งงว่ะ
เออที่นั่นที่นั่นดีเหมือนกัน
โอ้เชิด
อะไรของป่ากูวะ งงมากอ่ะ
จะว่าไปพี่แชมป์ก็ stream ดึกเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ ชอบสตรีมดึก <chuckles>
ผมแบบเอ้ยเฮียพ่อมึงตายไอ้สัตว์มาจากไหนเนี่ย
ผม ผม
เฮ้ย
ผมนี่คำด่าเลย
เฮ้ย เฮ้ยทำไมต้องด่าแชมป์ขนาดนั้นนะงง
<chuckles>
ไอ้โอ้ย
เออ
อื้อหือขอบคุณพี่เจมส์ที่รับแทน
โอ้ยสวยว่ะ เอาไปตัวนี้นะไม่เอาตัวนี้ดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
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 อะไรวะนั่นนะ
โอ้ มาแล้วครับเจสอันดับหนึ่งแห่งประเทศ
What the fuck that damage bro
ที่แบบกินอกไก่อะไรอะ
ใช่อกไก่จะอ้วกไอ้เหี้ย
เออ <chuckles> กินอกไก่ไม่ไหววะ
ไม่ไม่กินเวก็ได้
พี่กินของแบบเซเว่นก็ได้นะ
<chuckles>
เวเวก็ได้
ประเด็นนะ คุณกายน้ำหนักเท่าไหร่แล้วครับถึงลด <laughs>
โอ้ย
เออ
เอ้ย
เรา
อะไรวะเนี่ย
กูตาย
ปกติผมแบบไม่ค่อยไม่ค่อยได้แบบโกหกใครนะแต่ว่าผมน้ำหนักแปดสิบนะแปดสิบ
<chuckles>
ใช่เหรอวะ
ใช่ แปดสิบ อะถูกแล้ว
อ้าวปลากู
แปดสิบบวกบวกห้าสิบเลย
<chuckles>
เฮ้ยแล้วตอนตอนนี้ลดลดไปเกือบเกือบจะหก
ตาย โอ้โห
เกือบจะสิบโลแล้ว
เราสูพี่
ดีดีดีกันเรื่อย
เอาจริง ๆ ช่วงโควิดเนี่ยผมแบบน้ำหนักขึ้นมาเยอะมาก แล้วตอนนี้ก็ลงกลับมาเหมือนเดิม
เฮ้ยเจสตัวเนี้ย
ๆดีแล้วครับดีแล้ว
เบาๆด้วยเบาด้วย
เวอร์ปะ
เบาหน่อย
โควิด
เบา ไอ้เหี้ยยิงทีเดียวแอสสองข้อ
โอ้โฮ อันนี้ อันนี้โมเมนต์หายากนะครับคนดูครับ ก็คือ Jinzwaru ชนะ
มึงไม่เข้ามาโดยที่มึงไม่เอาตีนเหยียบหน้ากูสักครั้งได้ป่ะกูขอร้องแล้วน้องรักของพี่ไอ้สัตว์มาทุกทีตีนเหยียบหน้ากูทุกครั้ง กูร้องไห้แล้ว